ก่อนที่จะพาคุณผู้ชมไปติดตามกันต่อสำหรับรถบรรทุก10ล้อนะคะเพราะว่าล่าสุดเนี่ยชั่งน้ำหนักแล้วเกิน 100% นะคุณผู้ชมแต่ว่าเกินไปขนาดไหนเนี่ยมาติดตามกันแต่ว่าช่วงนี้นะคะไปดูเรื่องราวบนท้องถนนกันก่อนไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนักหนานะอันนี้ก็ต้องเรียกว่าเป็นความสะเพร่าของเจ้าของหรือว่าคนที่มีหน้าที่ในการรับผิดชอบเกี่ยวกับฝาท่อหรือเปล่าเพราะเปิดฝาท่อเสร็จแล้วไม่ปิดไงคะปรากฏว่ารถที่เขาใช้รถใช้ถนนเนี่ยขับขี่มาก็ตกลงไปในท่อล้อก็แตกแม็กก็พังนะคะเสียหายไปรวมทั้งสิ้นเนี่ย5คันรวดคุณผู้ชมรายละเอียดจะเป็นอย่างไรติดตามใน Virtual Reporter Powered by AIS 5G กับคุณแนทนิชาค่ะ
ครับ
สวัสดีทั้งสองท่านนะคะ ช่วงนี้เนี่ยจะเห็นว่ามีเหตุการณ์ที่รถตกท่อบ่อยเหลือเกิน ล่าสุดเกิดขึ้นอีกแล้วนะคะ ในพื้นที่ของสภ.บางใหญ่จังหวัดนนทบุรีค่ะ เป็นเหตุการณ์ที่รถตกลงไปในท่อระบายน้ำที่ฝาเนี่ยเปิดเอาไว้กลางถนนทำให้รถพังเสียหายไป 5 คันรวดค่ะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงตี 3ของเช้ามืดที่ผ่านมานะคะตำรวจสภ.บางใหญ่ได้รับแจ้งว่ามีรถยนต์ตกท่อระบายน้ำเสียหายไป 5 คันที่เกิดเหตุอยู่บริเวณถนนรัตนาธิเบศร์ใต้สถานีรถไฟฟ้าสายสีม่วงตรงสามแยกบางใหญ่ในพื้นที่อำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีค่ะจากการตรวจสอบที่เกิดเหตุพบว่าเป็นถนนฝั่งขาออกมุ่งหน้าสะพานต่างระดับบางใหญ่นะคะพบท่อระบายน้ำกลางถนนถูกเปิดออกโดยปากท่อมีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ 50 เซนติเมตรส่วนบนฝาท่อมีตัวหนังสือเขียนว่าทลจุด ขณะที่ข้างทางพบรถได้รับความเสียหายจำนวน 5 คันนะคะเป็นรถเก๋ง 3 คันแล้วก็รถกระบะ 2 คันทุกคันได้รับความเสียหายยางแตกแล้วก็ล้อแม็กแตกด้วยก็เลยมีการประสานให้เจ้าหน้าที่รถยกทำการเคลื่อนย้ายออกไป นักข่าวของเราก็เลยไปสอบถามนางชยาดาค่ะเป็นหนึ่งในผู้ประสบเหตุเล่าให้ฟังนะคะบอกว่าระหว่างที่ขับรถมาเพื่อจะไปตลาดบางใหญ่พอมาถึงจุดเกิดเหตุตัวเองก็ไม่รู้ว่าฝาท่อตรงนี้มันเปิดออกเห็นฝาท่อเหล็กวางอยู่คนละจุดทำให้ตนเนี่ยขับรถตกลงไปที่หลุมท่อล้อหน้าล้อหลังแม็กแตกด้วยและนอกจากรถของตนเองแล้วยังมีรถกระบะรถเก๋งตกท่ออีกหลายคันซึ่งหลายคนเนี่ยก็ประสบเหตุนะคะจนต้องช่วยกันยก barrier มากันเอาไว้แล้วก็ยกฝาท่อมาวางตรงใกล้ๆหลุมท่อเพื่อป้องกันไม่ให้มีคนประสบเหตุตกลงไปอีกค่ะ
แล้วทีนี้เราก็วิ่งมาฝาท่ออันนี้มันเปิดมันกระเด็นอยู่ตรงนู้นน่ะแล้วทีนี้พี่ก็ไม่รู้ ทับมาน่ะรถอเมร่าคันหลังอ่ะส่ายเป็นงูเลยดีพี่ยังประคองรถล้อหน้าล้อหลังพังหมดเลยแม็กแตกยางแตกแล้วก็โดนกันอีกหลายคันเลยแล้วทีนี้มีพวกที่เขาโดนประสบอุบัติเหตุเขาก็เลยยกฝาท่อมาไว้ตรงนี้แล้วก็ช่วยกันยกกลวยมากั้นไม่งั้นเหรอ
อ่า อ๋อ
มีคนตายใครจะรับผิดชอบตรงนี้เพราะว่าฝาท่อเป็นทอรอจะเอายังไงเพราะว่าแต่ละคนเขาเสียหายกันหมด
แสดง อืมตอนนี้หาคนออกรับผิดชอบไม่ได้
ใช่ใช่ตอนแรกโทรไปหาตำรวจเขาพูดว่ามีคนบาดเจ็บไหม
อืมแล้ว
ไม่มา
อ๋อเขาบอกไม่มา
ใช่เขาถามคำเดียวว่า มีคนบาดเจ็บไหมสรุปได้ยังไง ถ้าไม่มีคนบาดเจ็บก็ไม่มาไงคะ
ขณะที่เบื้องต้นตำรวจได้ให้เจ้าของรถที่เสียหายเข้าไปแจ้งความเอาไว้เป็นหลักฐานนะคะ หลังจากนี้จะทำการประสานเจ้าหน้าที่ทางหลวงนนทบุรี ให้เข้าพบพนักงานสอบสวนเพื่อรับผิดชอบความเสียหายที่เกิดขึ้นทั้งหมดค่ะ ขณะที่ความคืบหน้าล่าสุดเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ได้ซ่อมแซมฝาท่อเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยนายวิทยานารวินนายช่างควบคุมงานโครงการก่อสร้างทางหลวงพิเศษระหว่างเมือง สายบางใหญ่กาญจนบุรีเปิดเผยนะคะ บอกว่าสาเหตุที่ฝาท่อมันถูกเปิดขึ้น น่าจะเกิดจากตัวหมุดล็อก แล้วก็ยางรองหลุดออกมา เนื่องจากมีรถสัญจรผ่านไปมาเป็นจำนวนมาก โดยทางบริษัทพร้อมที่จะรับผิดชอบค่าเสียหายของรถทั้ง 5 คันค่ะ และทั้งหมดนี้ก็คือ Virtual Reporter Powered by AIS 5G ค่ะ